ฝรั่งอะค่ะหรือ ฝรั่งส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะ เลือกใช้ แบบโอ้เลือกสรรมากๆปลาเล่าให้ฟังว่า ฝรั่งเขาเคยมาลองใช้แป้งตลับเรา ฝรั่งอะเนาะคนนี้เขาเป็นคนหน้ามันทุกคนใช้เครื่องสำอางมาทุกชนิด เวลาพอถึงกลางวันนะคะหรือว่าพออะไรอย่างเงี้ยแดดออกหรืออะไรเขาจะหน้ามันมากแล้วเขาหามาทุกอย่างนะคะมันไม่เคยตอบโจทย์เขาเลยทีนี้จนเขามาเจอแป้งนพเก้าที่ ปลาอเมริกาขายอะค่ะเขาลองเอาไปตลับหนึ่งทุกวันนี้ปลาบอกว่าเขาซื้อทีละ5ตลับเขากลัวหมดเขากลัวของหมดซื้อทีละ5ตลับ5ตลับ5ตลับนี่ล่าสุดเพิ่งซื้ออีก5ตลับ เขาชอบมากแล้วเขาบอกกับปลาว่า เคยใช้แป้งมาไม่รู้กี่ชนิดกี่ยี่ห้อดังๆแพงๆใช้มาเยอะ แต่เขาบอกว่ามันจบที่ตลับของนพเก้าเลยเพราะหน้าเขาอะยิ่งใช้ยิ่งปิ๊งยิ่งใช้ยิ่งผ่องยิ่งใช้ยิ่งหน้าเขาสวยทั้งๆที่เขาไม่ได้ใช้อะไรตัวอื่นเลยแล้วเขาบอกว่าระหว่างวันไม่มัน ระหว่างวันไม่มีมันเลยทุกคนคะใครที่หน้ามันระหว่างวัน หรือใครที่มีปัญหาทาหน้าแล้วทาแป้งอะไรแล้วก็วอกทาแป้งอะไรแล้วไม่เข้ากับสีหน้าทาแป้งเลือกเบอร์ยากจังไม่ต้องเลือกนพเก้ามีเบอร์เดียวโอ้ฉันดำโอ้ฉันขาวโอ้ฉันเหลืองไม่ต้องเลือก เพราะว่าแป้งเนี่ยมันทำมาจากสมุนไพรมันทำมาจากใบบัวบกมันทำมาจากธนาคารที่มันกันแดดมันทำมาจากอะไรนะโปรตีนไหม แล้วตัวที่ทำให้แป้งมันแข็งไม่ใช่ตัวซิลิโคนแต่เป็นน้ำมันดอกคำฝอย เพราะฉะนั้นทำไมใช้แล้วไม่อุดตันทำไมใช้แล้วออกแดดหรือออกอากาศหรือเจออากาศมันถึงเข้ากับหน้าเราทุกสีผิวเลยคนผิวคล้ำผิวดำใช้ได้คนผิวเหลืองผิวขาวใช้ได้ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเชื่อครูครูบอกหลายครั้งแล้วเนาะครูเป็นเจ้าของครูย่อมพูดในสิ่งที่ดีเสมอ แต่คุณจะตอบโจทย์คุณไหมคุณต้องลองใช้แต่ถ้าคุณไม่ลองคุณจะรู้ได้ยังไงว่าสินค้ามันดีจริงไหมเพราะครูขายแป้งมาเป็นแสนตลับยังไม่มีใครแพ้เลย ครู ผลิตแป้งมาเป็นแสนตลับยังไม่มีใครมี feedback มาแย่ๆเลยว่าเป็นสิวอุดตันใช้แล้วไม่ดีใช้แล้วหน้ามันยังไม่เคยมีเลยสักคนเดียวเพราะฉะนั้นต้องลองค่ะอะไรที่มันเป็นสมุนไพรมันเข้ากับใบหน้าเราได้นะคะแล้วบอกเลยว่าแป้งที่ทำมาจากใบบัวบกหรือว่าทำมาจากธนาคารหรือว่าทำมาจากโปรตีนไหมตัวโปรตีนไหมกิโลนึงหลายโอ้แพงมากบอกแบบนี้แล้วเป็นโปรตีนไหมแท้ๆทุกคนคะถ้าขึ้นห้าง ถ้าเราตีแบรนด์เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ คุณไม่มีวันซื้อได้ในราคาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์หรือคุณไปดูทั่วไปเลยนะคะ ถ้าตีแบรนด์ขึ้นห้างเมื่อไหร่ถ้าเป็นตัวโปรตีนไหมคุณไม่มีวันซื้อได้หรอกราคาหลักร้อยนะคะคุณไม่มีวันซื้อได้ในราคาหลักร้อยอย่างแน่นอนคุณต้องซื้อราคาหลักพันขึ้นไปพอเวลาครูทาเสร็จอะค่ะครูใช้สเปรย์ฉีดแล้วเป่าให้แห้ง พอเสร็จแล้วครูก็ลงรอบ2ใช้สเปรย์ฉีดแล้วเป่าให้แห้งถ้าสมมุติเราแต่งหน้าจัดๆนะอันนี้กรณีแต่งหน้าอันนี้2รอบอันนี้ต้องบอกว่า2รอบนะคะกรณีเราแต่งหน้าจัดๆคือ ไปงานกลางคืนหรืออะไรมันต้อง3รอบไงทุกคนทาแล้วฉีดสเปรย์เป่าให้แห้งแล้วทับแล้วเวลาทับทุกคนเราต้องทับแบบนี้นะเนี่ยทับแน่นๆแบบนี้นะคะมันจะเหมือนการที่เราอ่ะมีรองพื้นเลยเนี่ยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแค่2รอบเองนะคะเนี่ยทุกคนดูนะแต่ถ้าเราแต่งหน้าไปงานแต่งงานไปงานกลางคืนอะไรแบบเนี้ยครูจะ3รอบ690สำหรับคนที่ไม่ชอบวอกไม่ชอบหนาเบาสบายๆ690ใช้ได้ 3-4 เดือนบางคนทาบางๆก็ใช้ได้ 5-6 เดือนแต่ครัวเล่นใหญ่ไงทา2รอบ3รอบก็ใช้ได้ประมาณ3เดือน4เดือนนะคะนี่ดูนะคะ3เดือน4เดือน กระจกก็ไม่เคยเช็ดเลยเน้นฉีดสเปรย์ค่ะเน้น2ตัวนี้ค่ะพอเราทาครีมก่อนเนาะเราทาครีมคุณจะทาครีมอะไรก็ได้ทาครีมทาโลชั่นทาเซรั่มอะไรของคุณเสร็จแล้วลงแป้งพอสักพักหนึ่งให้ลงอันนี้ฉีดให้แห้งเป่าแล้วก็ตบรอบ2แล้วก็เอาสเปรย์อัดรอบ2ประมาณนี้ค่ะรับรองอยู่ถึงเย็นรับรองสวยแบบนี้ค่ะสิวฝ้ากระมองไม่เห็นเลยนะคะมองไม่เห็นเลยเห็นไหมคะมันจะจางหายไปเลยอย่างเงี้ย